ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไปสัมผัสบรรยากาศที่ผาชนะไดครับ อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังรอเดินทางครับนี่คือ the gang the gang แล้วก็มีครับนี่นะครับนี่คือ the gang ของเราที่จะเดินทางวันนี้นะครับเดี๋ยวอีกสองคน ยังไม่ได้เข้าเฟรมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าที่ผาชนะไดเป็นอย่างไรตอนนี้นะครับ อ่าประมาณตีห้าครับอยู่ที่บ้านนาพกกลางนะครับ บรรยากาศก็ฝนตกพรำๆ
เดี๋ยว
นี่ครับนี่คือนี่คือ the gang ครับนี่ครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะฮะอ่า เดี๋ยวเราจะเดินทางกันเลยนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปที่ผาเลยนะครับถ้ามันมีแสงผมก็จะจอดถ่ายรีวิวระหว่างทางนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีแสงก็ เราก็จะขึ้นไปที่ผาชนะไดกันเลยครับพร้อมแล้วลุยกันเลย พร้อมไหมทุกคน
ลุย ลุย ดูสภาพครับการเตรียมความพร้อม
เราไปดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผาชนะไดครับ อันนี้กับ the gang ครับ the gang the gang อยู่ข้างหลังครับ สวัสดีครับสวัสดีครับชาวโลก เดินผ่านไปเลย นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมบรรยากาศครับนี่ครับ the gang รู้สึกว่า เปลี่ยนใหม่นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง สวยงามครับท่านผู้ชม หนาวเหรอ ไม่มีป้ายบอก ถึงแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยหนาวครับ สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ผมอยู่ในพื้นที่อันเวิ้งว้าง
พี่ม พี่มัธยมประจำโรงเรียนหนูไป
ผมอยู่บริเวณผาชนะไดครับผมวันนี้ผมมานั่งจิบกาแฟ บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม วันนี้มีลิงมีลิงมาเข้าเฟรม
ค่ะ ลีกที่ไหนไม่ใช่
ลิงตัวนี้เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆแล้ว
ค่ะวันนี้มีสินค้ามา
มันชอบ
มันเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ คือ
เหรอ
จะบอกว่าบรรยากาศวันนี้คือแบบว่าดีมากเลยค่ะ
รู้ไหมน้ำขวดที่พี่กรอกมาจากไหนพี่กรอกตามทางที่ผ่านมา
ไม่ใช่แล้วมันคือน้ำน้ำจากธรรมชาติน้ำแร่
นะ น้ำน้ำ บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูครับนี่ สุดยอดครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีมาก ใครยังไม่มาผมแนะนำว่าคุณอย่ามาเลย มันหนาวครับท่านผู้ชม วันนี้ผมนั่งจิบกาแฟครับบรรยากาศดีมาก อร่อยมากครับ แล้วก็มาเจอตากล้องผีบ้าด้วยนะครับ
ฝากเพจด้วยครับ
ฝากเลยครับผม
ตากล้องรักนางแบบครับ
อะไรนะ
ตากล้องรักนางแบบครับผม
ตากล้องรักนางแบบนะครับฝากติดตามเพจเขาด้วยนะครับ ในเฟซ ไผทายลงก็มีทะเลหมอกมีทะเลหมอกผาชะนะไดผาชะนะไดเบิ่งครับมื้อนี้ผมมาบ่มีหมอก เสียใจครับ โอ้ย มื้อหน้าสิมาไหม ความรู้สึกแต่ละคนครับเป็นไงบ้างครับ
หนาวครับ
บรรยากาศดีบรรยากาศดีไหมครับ
สุดยอด
ตอนนี้กำลัง เดินทางกลับนะครับท่านผู้ชม กูจะไปตัดต่อไหม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ